จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 กระทรวงศึกษาธิการได้คำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาเป็นสำคัญ
สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็แน่นอนที่สุดก็คือในเรื่องหลักก็คือเรื่องของการศึกษา
จึงมอบนโยบายเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาในอนาคต
ก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยทำให้กระบวนการการเรียนรู้ของเยาวชนของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าที่ผ่านมาเราต้องอาศัยการเรียนรู้ออน
คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาให้เป็นการศึกษาวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ สร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม และบริหารการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เร่งกำหนดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนรองรับการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด-19 เกิดรูปแบบการจัดการเรียนการสอน 5 รูปแบบ On Hand On Air Online On Demand และ On Blended ด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครปฐมเขต 2 ได้เร่งดำเนินการตามนโยบาย มอบให้โรงเรียนจัดการเรียนการสอน สอดคล้องกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดลานตากฟ้า ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามนโยบายของสพฐ.จัดทำแผนปฏิบัติการตามโครงการต่างๆ ปรับรูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ ยังคงเน้นอัตลักษณ์ของโรงเรียน เรื่องลายมือสวย ส่งเสริมการเขียนและการเรียนให้เป็นปกติและมีความสุขให้ได้มากที่สุด ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียน เรียนดี มีความสุข
สวัสดีครับ ผมนายเจริญศรีนาคผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลาดตากฟ้า ขอพบปะกับผู้ปกครอง เพื่อชี้แจงเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2564 ซึ่งอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 จากมติในที่ประชุมเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็ยังไม่อนุญาตให้โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนตามปกติที่โรงเรียนนะครับ จึงให้โรงเรียนทุกโรงเรียนในจังหวัดนครปฐมเนี่ยจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
การดำเนินการของโรงเรียนวัดลานตากฟ้า ตามกระบวนการ PDCA P-Plan ประชุมวางแผนการดำเนินการ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 มอบนโยบายสำคัญทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษานำนโยบายมาประชุมคณะครู วางแผนการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ที่มีความตึงเครียด ผู้อำนวยการยังส่งเสริมสนับสนุนการเรียนการสอน และให้ขวัญกำลังใจแก่คณะครูอยู่เสมอ ดีดู กำหนดการจัดการเรียนการสอน 5 รูปแบบ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่ 1 On Hand เรียนที่บ้าน ด้วยหนังสือเรียนและแบบฝึกหัด นักเรียนมารับใบงานที่โรงเรียน หรือคุณครูนำใบงานไปส่งให้นักเรียนที่บ้าน เพราะมีนักเรียนบางส่วนไม่สามารถมารับใบงานที่โรงเรียนได้
เอาใบงานมาให้เด็กๆค่ะ ผู้ปกครองไม่สะดวกไปรับที่โรงเรียน คุณครูก็เลยเอามาส่งที่บ้าน
ในแต่ละเดือน คณะครูจะมอบเงินค่าอาหารกลางวัน และนมโรงเรียนแก่นักเรียนตามเวลาเรียน พร้อมทั้งเอกสารใบงานต่างๆ เพื่อให้นักเรียนฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ รูปแบบที่ 2 On Air การเรียนทางไกล ผ่านดาวเทียม โดยการชมทางโทรทัศน์ ช่อง DLTV นักเรียนสามารถเรียนรู้อย่างสนุกสนาน รูปแบบที่ 3 ออนไลน์ เรียนผ่านอินเทอร์เน็ต ด้วยระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์และเครือข่ายอินเทอร์เน็ต คณะครูใช้การไลฟ์สดและวิดีโอคอลผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียน และจัดการเรียนการสอนผ่านโปรแกรม Google Meet โปรแกรม Zoom โปรแกรม Google Classroom นักเรียนที่เข้าเรียนมีความสุข สนุกสนาน เพราะได้เห็นหน้า ได้ยินเสียงครูและเพื่อนๆ ทำให้บรรยากาศการเรียนมีสีสันมากขึ้น รูปแบบที่ 4 On Demand เรียนผ่านแอปพลิเคชัน โดยผ่านเว็บไซต์การเรียนรู้ต่างๆ เช่น เว็บไซต์ DLTV DLIT ช่อง YouTube ที่น่าเชื่อถือ และช่อง YouTube ของคณะครูที่อัดคลิปวิดีโอการสอน เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้และดูย้อนหลังได้เสมอ รูปแบบที่ 5 On Blended การเรียนการสอนแบบผสมผสาน ทั้ง On Hand On Air ออนไลน์ และ On Demand เพื่อให้นักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนออนไลน์ได้ สามารถเรียนได้หลายรูปแบบ และติดตามงานได้ทันที C Check เมื่อดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามนโยบายของสพฐ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนทั้ง 5 รูปแบบ โดยมีนายเจริญศรีนาค ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลานตากฟ้า นิเทศติดตามกระบวนการจัดการเรียนการสอนของคณะครูอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งให้คำปรึกษาในการแก้ปัญหาเพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนของคณะครูให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น AX คณะครูรายงานผลการดำเนินงานรายสัปดาห์ เพื่อจัดทำเป็นเล่มสรุปรายงานการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในทุกๆสิ้นเดือน ผลการดำเนินการ สรุปผลการดำเนินการการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand On Air ออนไลน์ On Demand และ On Blended ของโรงเรียนวัดลานตากฟ้า มีวิชาภาษาไทย ค่าเฉลี่ยสูงสุด 82% ความคิดเห็นของผู้ปกครอง
สวัสดีค่ะ ในความคิดเห็น ของคุณแม่ในการเรียนการสอนออนไลน์ก็คือ ก็รู้สึกดีนะคะ เพราะอย่างน้อยก็ทำให้น้องไม่ ทิ้งการเรียนมากจนเกินไป ก็พอใจในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูนะคะ แต่ก็ยังห่วงน้องๆอยู่ว่ากลัวเขาจะเป็นเด็กสมาธิสั้น เพราะที่สังเกตดูอะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็ ที่เห็นคือเรื่อง สายตาด้วยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นห่วงเหมือนกัน เพราะเขาจ้องโทรศัพท์ ตลอดเวลา สิ่งที่ห่วงมากที่สุดก็มีอยู่สองเรื่องนี่แหละ
ความคิดเห็นของนักเรียน
การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ปัจจุบัน ถึงแม้หนูไม่ได้เรียนในห้องเรียน แต่หนูได้เรียนออนไลน์ ก็ทำให้หนูได้เรียนรู้ได้ ได้พบคุณครู ได้พบเพื่อนๆ ได้พูดคุย ได้เรียนรู้ซึ่งดีกว่าปล่อยให้เวลาเสียไปโดยไม่มีประโยชน์ และการเรียนออนไลน์ยังทำให้เราหลีกเลี่ยงการพบเจอกัน เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด-19 ได้
สรุปประเด็นปัญหาและการดำเนินการในอนาคต สรุปประเด็นปัญหา ผู้ปกครองทำงานไม่มีเวลาสอนการบ้านบุตรหลาน นักเรียนบางส่วนติดโทรศัพท์มือถือมากเกินไป ทำให้สายตาอาจเสื่อมก่อนวัยอันควร นักเรียนขาดอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนออนไลน์ ขาดปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียน นักเรียนขาดความตระหนักในเรื่องการเรียน การดำเนินการพัฒนาในอนาคต โรงเรียนปรับรูปแบบการเรียนการสอน เพื่อลดความเครียดของนักเรียนและผู้ปกครอง เพิ่มการเรียนรู้ให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง เพื่อลดการจ้องจอมือถือเป็นเวลานาน ดูแลช่วยเหลือครอบครัวนักเรียนที่ไม่พร้อมทั้งด้านอุปกรณ์และค่าใช้จ่าย และส่งเสริมให้นักเรียนใส่ใจในเรื่องการเรียน